สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ 24 กรกฎาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ลดลงมา 2.55 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,090.40 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,086 ถึง 1,105 นะคะ เช้าวันนี้ก็ร่วงลงมาต่ำกว่า 1,080 เหรียญแล้วนะคะ ราคาทองคำในระหว่างวันเนี่ยขึ้นไปทำไฮที่ 1,105 แต่พอเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ก็มีการปรับตัวลดลง ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์ก็ดีเกินคาดนะคะ ลดลงมาที่ 255,000 รายนะคะ จากที่คาดว่าจะอยู่ที่ 279,000 ราย แล้วก็ลดลงมาจาก 281,000 รายด้วยนะคะ ส่วนดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจก็มาอยู่ที่ระดับ 0.6% นะคะ ดีกว่าคาดที่ 0.1% ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าคาดในช่วงนี้ก็ทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่า แล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะ ส่วนเงินบาทในประเทศก็อ่อนค่าลงนะคะ ช่วยพยุงราคาทองคำในประเทศได้บ้าง สำหรับเมื่อคืนนี้ SPDR ก็ขายทองออกมา 2.68 ตันนะคะ เหลือถือทองคำ 684.63 ตัน สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ เงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นในวันพฤหัสนะคะ โดยปรับตัวขึ้นเหนือ 1.1 ดอลลาร์ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 1 สัปดาห์นะคะ หลังจากที่รัฐบาลกรีซอนุมัติมาตรการปฏิรูปชุดที่ 2 นะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบใน SMEX ก็ดิ่งลงในวันพฤหัสนะคะ โดยลงมาปิดที่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมนะคะ แล้วก็เข้าสู่ภาวะตลาด bearish นะคะ โดยได้รับแรงกดดันจากความกังวลเรื่องอุปทานน้ำมันที่อยู่ในระดับสูง แล้วก็อุปสงค์ที่ยังไม่มั่นคง สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทีก็ทำโลใหม่ที่ต่ำกว่าเดิม แล้วก็จุดสูงสุดก็ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นภาพก็ยังเป็นขาลง เราให้เปิด short เมื่อราคาดีดตัวขึ้นนะคะ โดยแนวต้านมีที่ 1,105 แล้วก็ 1,118 แนวรับมีที่ 1,080 แล้วก็ 1,070 นะคะ ซึ่งตอนนี้หลุดแนวรับแรกลงมาแล้วนะคะ ก็มีต้องดูที่แนวรับถัดไป 1,070 รับอยู่ไหมนะคะ สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนลดลงไปถึง 119 จุดนะคะ เนื่องจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาแย่กว่าคาด ราคาน้ำมันดิบร่วงลงอีก 0.74 เหรียญ ปิดไปที่ 48.45 ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ร่วงลง 0.86 เหรียญ ปิดไปที่ 55.27 เงินบาทปิดที่ 34.79 นะคะ ก็อ่อนค่าลง ส่วนดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์อยู่ที่ 1.12 นะคะ เรามาดูภาพเทคนิคของเบรนท์กันนะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทีนะคะ ราคาก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น moving average และ MACD ต่ำกว่าเส้น signal line นะคะ แนะนำให้ trading short แนวต้านมีที่ 57.6 แล้วก็ 58.6 แนวรับมีที่ 54.6 แล้วก็ 54.0 ส่วน Dollar Index นะคะ ภาพกราฟในราย 120 นาทีเคลื่อนไหวในกรอบ sideway และ MACD ตัดเส้น Signal Line แนะนำ trading <coughs> ในกรอบแนวรับแนวต้าน แนวต้านมีที่ 97.4 แล้วก็ 97.8 นะคะ แนวรับมีที่ 96.8 แล้วก็ 96.5 ส่วน USD N15 นะคะ ภาพกราฟราย 60 นาที ราคาปรับตัวลดลง หลังจาก RSI เข้าเขต Overbought แต่แนวโน้มราคายังอยู่ในลักษณะ Uptrend แนะนำ Trading Long เมื่ออ่อนตัวนะคะ แนวต้านมีที่ 34.9 แล้วก็ 35.0 แนวรับมีที่ 34.6 แล้วก็ 34.4 ส่วน Set 50 นะคะ Set 50 เมื่อวานดีดไม่ผ่านแนวต้าน 957 จุด แล้วถูกขายทำกำไร ย่อตัวลง ปิดตลาดที่ low ต่ำสุดของวัน ทำให้คาดว่าดัชนีจะอ่อนตัวลงสู่กรอบล่างของ Channel ขาลงได้อีก Indicator RSI ก็ปรับตัวลดลง MACD ยังไม่ตัดเส้น Signal ขึ้นมานะคะ ทำให้การ rebound ครั้งนี้ไม่ต่อเนื่องนะคะ แนวต้านมีที่ 952 แล้วก็ 960 แนวรับมีที่ 940 แล้วก็ 935 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Set 50 ซีรีส์ U 15 นะคะ rebound ได้ไม่ไกลนะคะ มีแรงขายที่บริเวณ 940 แล้วอ่อนตัวลงมา ดัชนีปิดตลาดใกล้จุดต่ำสุดของวัน ทำให้มีโอกาสปรับตัวลดลงสู่กรอบล่างของ Channel และมีโอกาสที่จะทำ New Low ส่วน Indicator RSI เข้าสู่เขต Oversold แล้วนะคะ MACD ปรับตัวลงต่อส่งสัญญาณการปรับตัวลดลงได้อีกนะคะ แนวต้านมีที่ 940 แล้วก็ 951 แนวรับมีที่ 928 แล้วก็ 922 ส่วน ITD U15 นะคะ หลังจากที่ราคาร่วงลงมาทดสอบแนวรับที่เส้น Moving Average 200 ก็มีการ rebound ขึ้นน้อยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าแรงขายในตลาดยังมีปริมาณมากอยู่ สังเกตจากแท่งเทียนล่าสุดที่ยังปิดลดลง ทำให้คาดการณ์ว่าราคามีโอกาสอ่อนตัวลงต่อ แนะนำ trading long ถ้าหากว่าราคาเข้าโซนแนวรับบริเวณ 7 บาท แนวต้านมีที่7.75 บาทแล้วก็7.90 บาทนะคะ แนวรับมีที่7.20 บาทแล้วก็7บาท ส่วน IRPC U15 นะคะ ราคาทำจุดสูงสุดใหม่ที่ลดต่ำลงและขณะเดียวกันจุดต่ำสุดใหม่ก็ยกตัวสูงขึ้นด้วยทำให้เกิด pattern รูปสามเหลี่ยม ซึ่งหมายความว่าราคายังไม่เลือกทิศทาง แนะนำนักลงทุน trading ในกรอบแนวรับแนวต้านจนกว่าราคาจะ break out นะคะ ก็คือแนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่4.50 บาทแล้วก็4.70 บาทนะคะ แนวรับมีที่4.10 บาทแล้วก็4บาทนะคะสำหรับประเด็นในตลาดหุ้นเมื่อวานก็คือเซ็ต50ปรับตัวลดลงจากแรงขายในหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ หลังจากที่ปตท.สผ.ประกาศกำไรลดลงเกินคาดนะคะ ก็กำไรลดลง 94% year on year นะคะ มีกำไร 35 ล้านดอลลาร์ หรือว่า 1.31 พันล้านบาทนะคะ สาเหตุก็มาจากรายได้ลดลง 510 ล้านบาท 510 ล้านดอลลาร์นะคะ เนื่องจากราคาขายเฉลี่ยลดลงที่ 48.47 นะคะ แต่ปริมาณการขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 3.25 แสนล้านดอลลาร์นะคะ อย่างไรก็ตามผู้บริหารยังมั่นใจในทิศทางการดำเนินงานในครึ่งปีหลัง แล้วก็คาดว่ายอดขายทั้งปีจะโตได้ 3% ข่าวในกลุ่มแบงค์นะคะ 3 แบงค์ใหญ่ก็ปล่อยกู้ SSI นะคะ มีการตั้งสำรองหนี้ศูนย์เพิ่มขึ้นนะคะ 3 แบงค์ใหญ่ก็คือ KTB SCB แล้วก็ธนาคารทิสโก้นะคะ ปล่อยกู้ให้กับ SSI วงเงินกู้รวม 4.4 หมื่นล้านบาทนะคะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีการตั้งสำรองหนี้ศูนย์ แต่ว่าเงินกู้ของ SSI ยังไม่ได้เป็น NPL นะคะ เพียงแต่ตั้งสำรองไว้ ตลาดข่าวในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ตลาดหลักทรัพย์คงเป้ามูลค่าการระดมทุนปีนี้ IPO ปีนี้เท่าเดิมนะคะ คาดว่าครึ่งปีหลังจะมี 8 หุ้นใหม่เข้าตลาดเข้าเทรดนะคะ แต่มีการปรับลด volume trade ปีนี้ลงเหลือ 4.7 หมื่นล้านบาทต่อวันนะคะ จากเดิมที่คาดไว้ที่ 5.2 หมื่นล้านบาทสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ